เอาใหม่นะคะ มีคนทักว่า มองไม่เห็นค่ะ เนี่ย จริงก็มองไม่เห็นละค่ะ เพราะว่ามันกระดาษแผ่นเล็กเนาะ ดูนั่น ดูนั่น โอเคนะคะ จะถ่ายให้ดูใหม่นะคะ นี่ค่ะ นิเคอิ เดี๋ยวก่อน โทรศัพท์เป็นไรอะ นี่ค่ะนะคะ นิเคอิดูตามนี้ด้วยนะคะ เด่น 93 นะคะ จะเห็นหรือเปล่าไม่รู้ ไปดูคลิปตะกี้ก็ไม่เห็นจริงๆอะค่ะ นี่ค่ะ นิเคอิก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาดูจีนแล้วค่อยมาดูนั่นลงมา ไม่งั้นจะไม่ชัดจะไม่เห็นเลยค่ะ โอ้ย คนเก่งๆทำก็ไม่มีเนาะทำเองไอ้นั่นเอง เดี๋ยวเดี๋ยวฝึกไปเดี๋ยวก็เก่งค่ะ แล้วก็จะไม่อายด้วย เข้าไม่เข้าไม่ต้องอายเนาะ เมื่อก่อนไม่เข้านี้อายนะ แทบมุดแผ่นดินหนี ตอนนี้หน้าด้านแล้วค่ะ <laughs> ทำมาได้อาทิตย์หนึ่งหน้าด้านแล้วค่ะ เมื่อก่อนเข้าทุกวันทำเองเล่นเองค่ะ และตอนนี้เผื่อแผ่เป็นแนวทาง ให้น้องๆเพื่อนๆพี่ๆได้ดูแล้วก็ เป็นแนวทางกันนะคะ ไม่ใช่ให้งมงายไปซะหมด เพราะตัวเองงมงายคนเดียวก็พอแล้วค่ะ ไม่อยากให้คนอื่นงมงายด้วย ก็เป็นการสนุกอีกแบบหนึ่งนะคะ ชีวิตก็สดใสเพราะไอ้นี่แหละ ขาดทุนก็เล่น ได้กำไรกูก็เล่น เอาทุกอย่าง ขอให้ได้เล่น สนุก โอเคค่ะ ตามนี้นะคะ ชัดไหมคะ เนี่ยเอาปากกามาแล้วก็ไม่ชัดอีกละไม่ชี้แล้วค่ะ นั้นก็ดูตามนี้นะคะ ดูตามที่เห็นนะคะ จัดไปค่ะ พรุ่งนี้นะคะ ยาวๆเนี่ย จีนด้วยค่ะ นี่จีนนะคะ เห็นไหมคะ จะถ่ายให้ทุกทุกทุกระเบียดเลยค่ะ ให้ดูเอานะคะ ไม่ต้องชี้ก็ได้เนาะ เพราะก็รู้แล้วค่ะ ว่าตัวอะไรเป็นตัวอะไร นี่คือข้างบนนี้คือนิเคอิเช้านะคะ อันนี้จีนเช้าลองลงมา อันนี้ห้างเช้าค่ะ ห้างสิงนะคะ ไม่ใช่ห้างเฉยๆนะคะ ห้างเสงแต่เขียนนิดนี้ก็คงรู้เนาะ คนเล่นนะเนาะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ห้าง เอาชัดๆ แล้วนี่ก็นิเคอิตอนเช้า เอาชัดๆก่อน เอาชัดๆก่อน ดูดิ ยังไงก็ไม่ชัดใช่ไหมคะ เนี่ย พอได้ไหมคะ พอได้ไหมเอ่ย ดูนานๆ นี่นี่แล้วนี่ก็จีนลงลงมาแล้วห้างก็สุดท้ายค่ะ กระดาษแผ่นเดียวสามอันเนี้ย ถ้าเขียนยาวๆก็นี่หน่อยนะ ทีหลังจะเขียนให้ไปจับคู่วินเองนะคะ จะได้น้อยๆ พื้นที่จะได้น้อยๆ แล้วเวลาเราถ่ายมันจะได้ชัดๆนะคะ หรือว่าจะเอาอย่างนั้นคะก็ไปจับคู่วินกันเองได้นะคะ จับทุกตัวน่ะ ง่ายกว่าที่จะให้เรามาเขียนอย่างนี้นะคะ มันจะไม่ชัดค่ะ พูดตรงๆเลยจะไม่ชัด ถ้ามีหลายเลขเนี่ย หลายเลขหลายหุ้นเนี่ยจะไม่ชัดเลย ประมาณนี้นะคะ คงได้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ รวยๆปังๆค่ะ